ไม่ต้องให้กำลังใจไปไหนก็ไปเลย สวัสดียามเช้านะคะทุกคนวันนี้หนูจะขับรถไปซื้อน้ำปั่นที่ร้านของเพื่อนนะคะ เพื่อนเปิดร้านวันแรกค่ะ ติดนะลุงแดงติดนะ ตรวจสอบตำแหน่งคันเกียร์ก่อนว่าว่างหรือเปล่า ติดสิลุงอย่างงี่เง่า ติดลุงติด ใครขับรถแล้วไม่ปิดปัดน้ำฝนเนี่ย เฮ้ย เซ็ง เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย สวิตช์ปัดน้ำฝนมันอยู่ในสวิตช์ที่แบบหนูต้องปิดแล้วนะคะ มันออฟแล้วอะแต่ ทุกคนดู ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะ มันมืดอะแต่ว่า ปัดน้ำฝนมันทำงานเองทุกคน ตายแล้วทำไงดี คุณพ่อมาดูรถแล้ว
ดูนะคะ ตอนเนี้ยหนูได้ทำการติดเครื่องรถไว้นะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ หนูติดเครื่องรถไว้นะคะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ทุกคนดู ที่ปัดน้ำฝน Suzuki Caribian มันทำงานแบบอัตโนมัติ เนื่องจากว่านี่นะคะ รถเนี่ยคงมีเซ็นเซอร์จับได้ว่า ฝนกำลังจะมานะคะกำลังมืดลงเม็ดปล่อยๆนะคะ ที่ปัดน้ำฝนมันก็เลยทำงานเองนะคะทุกคน ดูนี่นะคะ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่า เพราะว่ามันแบบยังเช้ามืดอยู่นะคะ หนูเนี่ยไม่ได้เปิดที่ปัดน้ำฝนนะคะ แค่สตาร์ทเครื่องที่ปัดน้ำฝนมันก็ติดนะคะ เนี่ยปิดแล้ว เนี่ยค่ะ นี่นะคะ จังหวะเนี้ยคือเปิดนะ จังหวะที่2เนี่ยก็คือเปิด โอ้พอเปิดดูนะดูนะ พี่ก็ปัดอู้เลย เราก็จะปิดนะคะ เนี่ยคือหนูปิดเนี่ยนะบิดไม่ออกละหนูปิดสุดละ ดูนะคะ มันก็ไม่ยอมดับทำงานเอง ทุกคนรถคันนี้มันต้องมีผีสิงแน่ๆ อยากรู้ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวเราจะเอาไปอู่กัน หนูคิดว่าน่าจะงานเข้าวะล่ะ ไม่รู้ว่าหนูมันต้องกัดสายไฟอะไรหรือเปล่านะ กัดสายไฟอะไรขาดหรือเปล่ามันถึงได้ช็อตอย่างนี้นะคะ เอาละเดี๋ยวไปหาคำตอบ รถผีสิงที่อู่ซ่อมกันค่ะ
พี่ๆท่านใดที่ขับรถรุ่นนี้หรือรถรุ่นอื่นๆ เคยมีประสบการณ์แบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกหนูได้นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วต้องแก้ตรงไหนที่สำคัญค่าใช้จ่ายที่จะแก้มันแพงไหม จะได้เตรียมตังค์ถูก หรือว่าลุงแดงจะเป็นห่วงหนูเห็นฝนจะตก เขาเลยทำให้ที่ปัดน้ำฝนทำงานได้เอง ขอบคุณนะลุงแดงที่เป็นห่วงเรา แต่นายทำให้เราหลอนมากวันนี้ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมค่ะ